แล้วจะ combo กันยังไงลิงกับลูคาว่า2แล้วไม่ลงแล้วนะครับอ้าวแล้วดวงไม่ดีทั้งคู่นะ ไม่ลงก็เอาใหม่ <laughs> ไม่ลงก็เอาใหม่ก็ไม่ลงอ่ะทำไมจะเลกี่ครั้งก็ไม่ลงอ่ะอะไร layup ไม่ลงอีก เลียวต่างก็เลไม่ลงอ่ะยังไงเลลงไหม ไม่ <laughs> ยังไงโอ้โหไม่มีใคร layup ลงได้นะผม โอ้โหแล้วเลียวตา steal มาช็อต steal มาช็อตนี้นะแล้วยิงกันเลยยิงไม่ลงอ่ะ
どうだ見たか。
เอายังไงเมื่อไหร่จะยิงกันลงวะไม่
どうだ見たか。
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
จังหวะนี้นะครับผมเฮ้ย first pick คิโยตะนะครับผม อย่างเอาอะ แล้วจีโนไซหยิบเป็นลูคาว่า2มานะครับ PZP เนี่ยทีเด็ดนะครับผมแรงไม่เยอะนะแรงตำนานซุปตานะครับผมรอบที่แล้วทำไว้ดีมากๆมิยางิเรียวตะเล่นโคตรสุดอะ PZP นะครับผมใครหา main PG โหดๆ add ชื่อเพื่อนมาได้ชวนลงแรงได้เลยนะครับโจ๊กใส่ไข่เล่นเป็นกอแร้นะครับผม DGS นะครับผมเนโกบีเล่นซากุระงิร่างแรกนะครับ5ขอละนะครับผมลูกน้องมาเชียร์นะอาลีมาเชียร์นะลูกพี่เขาเล่นเซนโดอ่ะตาเนี้ย เซนโดสุดจัดหรือเปล่า มาเจอกันแค่2เกมแล้วแยกได้โอ๊ตไม่ยอมนัดเขาซ้อมแทนที่จะแบบเป็นหัวหอกนะโอ๊ตแข่งทัวร์นาเมนต์รอบที่แล้วก็แข่งนะ โอ้โหชิลไงชิลก็เลยตกรอบแบบชิลๆไงเนี่ยทีมเขาซ้อมมาทั้งนั้นแหละเขาซ้อมทีมกันมานะเขาก็เลยเข้ารอบกันแบบชิลๆเหมือนกันแล้วจังหวะนี้แสกหน้าลงว่าไม่ลงนะผมแล้วลูกว่า rebound ไปนะครับผมอ้าวเสียบอลแรกไปนะลูกว่าว่ายังไงครับเซนโดสับ2หล่อเท่เป็นไงล่ะเป็นไงบ้างอาลีลูกพี่เล่นดีไหมจังหวะนี้ อาลีมาเชียร์ลูกพี่นะฮะขอละ แล้วเลียวตะกระชากส่งไปคิโยตะ layup โดนนะครับกอและซ้อนเก็บบอลสวยงามครับผมจังหวะนี้ เลียวตะส่งกอและ dunk อัดหน้าไปดิห่วงโยกไปได้2เท่าจัดไป ลุ้นต่อครับ คู่นี้น่าจะมันเลยนะแล้วนี่ไง คู่นี้จีโนไซเขาเป็นนักแข่งโปรลีกนะครับผมส่วนอีกทีหนึ่ง PZP นะเล่นเลียวตะสุดจัดอะ
ナイスパス。
รอบที่แล้วแบกทีมเข้ารอบมาเลยนะเลียวตะเนี่ยสุดจัดของจริงว่ะเดี๋ยวมาดูนะเกมนี้เขาจะไหวหรือเปล่านะเจอนักแข่งโปรลีกนะครับแล้วโล่งๆเฉยดูดิ
ナイスパス。俺ならいつでもブロックできると思ったのか。
เป็นไง ชาบูจนฝ่ายตรงข้ามเขาโดดข้างในแต่ว่าไม่ใช่นะหลอกยิงนอกอะ โดดก็โดดไปแต่ยิงนอกอะ เพื่อนก็เห็นว่าข้างในเขาโดดแล้วจะไปซ้อนข้างในให้นะไม่ใช่นะเลียวตะเขาก็ชากไปยิงข้างนอก
絶対勝つんだ。
จีโนไซ TND ไซย่าตัวแทนฮันเตอร์แต่ละทีมอ๋อโอเคครับเพิ่งรู้นะครับผมจัดไปครับผม
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
อันนี้อยู่สังกัดฮันเตอร์กันหมดเลยนะ กองเชียร์เขาเยอะนะทีมฮันเตอร์6เท่านะครับจังหวะนี้ อ่ะ8-6นะครับคู่นี้ยังทำสกอร์สูสีอยู่นะครับเวลาเหลืออีก2นาที59วินะจังหวะนี้จีโนไซด์นึกว่าโดน steal นะไม่โดนนะเลี้ยงไปติดแต่ไม่โดนแล้วตบหนึ่งก็โดนเลยครับผม
入ったな。
จังหวะนี้ยังไงครับเดียวตะส่งคิโยตะนะครับส่งเดียวตะแล้วดูดิดูตำแหน่งยืน
ナイスパス。俺が海南のリバウンダーだ。
โคตรชอบเดียวตะเลยวะ กดแรงเจอเดียวตะแบบนี้สบายนะคือหลอกนอกยิงหลอกนอกหลอกในนะครับหลอกยิงได้ด้วยนะ
全国ナンバーワンだ。
ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เขาต้องไปพะวงเดลต้าไง return บอกมาแล้วโอเคทันอยู่คู่นี้เดือด นักแข่งโปรลีกแข่งกับสุดยอดเทพเจ้า PG นะครับเดลต้า
ナイスパス。
ว่ายังไงครับเดลต้าแสกหน้าไปเดมีสแต็กอะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
12-8อะ จีโนไซด์ตาม4แต้มนะครับผม แมตช์แบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับผมจีโนไซด์ตามอ่ะ12-10นะครับจังหวะนี้
まぐれがあるか。てめえ。
เดี๋ยวตากระชากไปโคตรจะโล่งนะครับแล้วชาบูเลยอัพไปนะครับผมจะจิตวิทยาเขาคิดว่าเขาจะหลงใช่ไหมแล้วตบยับยับเลยว่ะเฮ้ย
何やってんだ。
ยังไงตบแบบต่อเนื่อง แล้วดูจังหวะส่งกอแล้วนะครับสับ3ไม่โดนใครเลยนะแล้วก็ไม่ลงนะแล้วลิง rebound มาได้เฉยเลยแล้วซากุแหลกหรือเปล่า
ナイスパス。
ping หรือเปล่าครับ
何やってんだ。
ping หรือเปล่า ซากุ ping หรือเปล่าน่าจะ ping นะจังหวะนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนเรียกนะครับผมเพื่อนเรียกเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนบอก มาคุยกันก่อน
決めてやる。
ซากุบอกไม่ได้แข่งอยู่
はっ、来い。
จำไป 12เท่านะครับ เฮ้ยโอ้โหโล่งแต่ไม่ลงนะ <laughs> โล่งแต่ไม่มีคนกดหยุดเวลานะครับผม น่าจะปิงขึ้นหรือเปล่าซากุน่าจะปิงขึ้นนะ ให้เวลาเพื่อนหน่อยนะจังหวะนี้เรียวตากำลังกระชากอยู่นะครับผม มีคนปิงแป๊บนะครับ กระชากไปแล้วนะโดนตบไปนะผมขออนุญาตเช็ครูนแล้วกันเอาแล้ว
何やってんだ。ベストポジション。
อ้าวแล้วลูกพี่จ่ายให้ก่อนแล้วเฉยเลยยังไง
くそ。
อันนี้ยังไงช็อตเนี้ยลูกพี่เขาทำแบบนี้ได้เหรอ
どうだ、また決めたぜ。
โอเคไม่มีใครใส่รูนมานะครับถูกต้องนะ14-12 นะครับจังหวะนี้ซากุมาปิงเสียดายจัง
まぐれがあるか。
ซากุน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ rebound อยู่เมื่อกี้ลูกเขาว่าโอเค 14เท่านะครับผม
なめんなよ。
ผมขอเวลาเก็บเงินต่อสัปดาห์
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
สู้ๆครับโอ๊ตยี่เป็นกำลังใจให้นะ คืนดีกับเมียดิ แล้วอันติไปนะครับจังหวะนี้ขึ้นทับก็แล้วดีกว่า16
勝負はこうでなくちゃいかん。
เท่านะครับจังหวะนี้ ลิงปิงหรือเปล่าลิงน่าจะปิงนะเอาผัดกันปิงว่าเอาชักกระตุกกันรัวๆนะครับผม
絶対勝つんだ。
ผัดกันปิงนะซากุกับลิงนะ แล้วลิงถือบอลด้วยปิงจังหวะนี้ แล้วแสกหน้าไปไม่ลงนะครับแล้วก็และ rebound ไม่ได้นะเซนโดได้บอลไปนะครับ แล้วยังไงครับผมกลายเป็นเกมตามเฉยเลยว่ะ
なめんなよ。
กลายเป็นเกมตาม4แต้มนะครับผมจีโนไซด์กลับมาขึ้นนำนะ เรียวตะจ่ายติดนะครับผมลิง
王者海南をなめんな。
ulti สวยปั๊บ แล้ว
どうだ、
ง้างมือเหมือนตบโดนเซนโด
また決めたぜ。
อีก 2-3 วันก็น่าจะได้แล้วครับเราฟังสู้ๆโอ๊ต แล้วจังหวะนี้สับ2รัวๆนะลูกเพราะว่าหล่อเท่
絶対勝つんだ。
18-22นะครับจังหวะนี้รบกวนลงไหมต้องลงแล้วแหละ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。全国ナンバーワンだ。
20-22 นะครับผม เสื้อมันเหมือนเพิ่ม stat นิดเดียวเอง3 stat นะถอด rune อย่างเดียวก็เสียหายหนักๆแล้ว
はっ、来い。
ให้เขาใส่เสื้อเนี่ยเสื้อส่วนใหญ่ตัวละครมันก็แจกฟรีอยู่แล้วนะครับแค่มีตัวใหม่ๆที่ไม่แจกฟรีนะ อันนี้ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นก็อีกหนึ่งอย่างหนึ่งนะเพื่อที่จะผู้เล่นใหม่ๆจะได้รู้นะว่า
甘いな。
rune อ่ะมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับผมไม่มี rune ลงไปบางทีก็สู้เขาได้นะไม่ใช่ว่าไม่มี rune แล้วสู้ไม่ได้เลยยับยับไม่ใช่นะครับผมดูก็ตบกันเดไม่มี rune ถอด rune อ่ะตบกันยับยับนะผม
まぐれなあるか。
rebound กันปกติ
俺が海南のリバウンダーだ。
บอลเด้ง บางที เด้งแบบเด้งปุ๊บแล้ว rebound เลยก็ได้นะครับผม rune มันเป็นแค่ตัวช่วยเฉยๆนะครับไม่ได้เยอะไม่ได้เห็นผลขนาดว่า เก่งขึ้นมาอีก 50% ไม่ใช่นะครับผมมันแค่แบบเป็นส่วนประกอบเวลาเราไปเจอ คู่ต่อสู้ที่สูสีแล้ว rune เราเหนือกว่าเราก็จะชนะเขานะครับ
俺が海南のリバウンダーだ。ナイスパス。
มันไม่เยอะแค่นิดเดียวนะครับช่วยในจังหวะบางจังหวะเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวตะว่ายังไงครับผมกระชากมาแล้วโดนลูกว่าตบนะครับโอ้โหเสียดาย
嘘。
ทำเป็นกิจกรรมไทยไลท์จอมหนึ่งนะครับ จัมบอลไปจังหวะนี้ซากุจัมไปได้นะครับ ดังไปเด้24-26นะไม่มีใครยอมใครจริงๆว่ะ
ナイスパス。
เอาแล้วโล่งไม่ลงเฉยเลยอ่ะ โอ้โหเรียวตามา ดวงไม่ดีท้ายเกมนะ
なめんなよ。
เสียดายนะลูกเมื่อกี้ถ้าไม่โดนตกน่าจะลงอยู่นะ <laughs> น่าจะลงอยู่นะ ส่งให้เรียวตานะครับผมกระชากยิงไม่ลงอยู่ดีเอาแล้วมีสแต็กก็ไม่ลงนะครับผมลูกต่อไปยิงยังไงก็ลงนะ
天才。
แล้วซากุอันติไปเลยแล้วกัน ไม่มีใครเอาลูกพี่ผมลงนอกจากลิฟต์
ナイスパス。
อยากเอาอ่ะ
優勝。
24-30นะครับจังหวะนี้กระชากสวยงามไม่ลงอ่ะ
俺が階段のリバウンダーだ。
เฮ้ยดวงไม่ดีหรือเปล่า layup ไปเลยแล้วกันแล้วโดนบล็อกไปแล้วจังหวะนี้เรา23วิต้องรีบทำแต้มนะถูกต้องครับผม
カモンカモン。
เรียวตาอ่านเกมขาดนะอย่างนี้คือถ้าทำแต้มช้ายังไงก็แพ้21วิตาม4แต้มนะครับผมต้องการปาฏิหาริย์เท่านั้นนะครับถึงจะชนะได้เรียบร้อยเลยนะฝังเลย
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ฝังเลยว่าดังยับเลย
落ち着け、パス。
ไม่ทันแล้วนะครับ11วิ4แต้มนะ ยากมากๆถ้าเป็นแมตช์แรงอาจจะมีโอกาสนะเขาอาจจะเล่นไหลๆกันนะครับแต่ว่าอันนี้คือยากแล้ว6วิอะดูดิ
まぐれがあるか。
ไม่ทันแล้ว
勝つ。絶対勝つんだ。
มันไม่ได้อยู่ที่รูนมันอยู่ที่ใครอยู่หลังโทรศัพท์จริง ฝีมือล้วนๆเกมเนี้ย เกมแรกก็เดือดแล้วนะต่อเวลานะครับผม ทีมจีโนไซด์นำไปก่อน1เกมนะครับผมจีโนไซด์ได้ MVP ไปทำไป22แต้มนะครับ rebound ไป2ครั้งบล็อกไป5ครั้งนะตบจนเจ็บมือ assist 5นะเก็บบอล1ครั้งนะครับ เรียวตะนะ PZP นะครับได้ SVP เล่นได้ 20.1 อ่ะเรียวตะสุดจัดปะ ทำไป16แต้มนะ steal ไป1ครั้ง assist ไป6เก็บบอลไป2นะครับแต่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเกม2เขาจะแก้เกมกันยังไงนะ จีโจไซตอนแรกเกมตามเยอะนะครับแต่ว่าเล่นนิ่งนะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเกมมันก็กลับมาสูสีเองนะครับ แล้วมันก็กลับมาพลิกชนะจริงๆโฆษณาอีกทีนึงนะครับใครจะเล่นกิจกรรมนะครับแจกสมาร์ทวอทช์นะครับผม ที่ลิงก์นี้เลยนะครับไปเล่นได้เลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะแค่ไปตอบคำถามนะเท่านั้นเองนะครับผมไปดูกติกาได้นะครับผม rebound ยังหลอนหมอนอยู่ไหน จีโนไซบอกว่าต้องรีช้าหน่อยนะไม่มี rune นะครับผมรีไวไม่ได้นะ เลียวตะเหมือนเดิมนะครับหยิบมาก่อนเลยละกันแล้วหยิบลูคาว่า2ซากุร่างแรกนะครับผม เอ้าไม่หยิบลูคาว่า2ด้วยนะมั่นใจว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีแน่นอนนะครับแล้วตัดคิโยตะไปนะครับผมหยิบจูนฟุกุดะ จะล็อกจุนหรือเปล่าโจ๊กใส่ไข่ ล็อกจุนไปแล้วนะครับผมแล้วฟุกุดะจุน เรียวตะโอเคนะ ซากุร่างแรกคิโยตะลุคาว่า2ก็ได้อยู่นะครับเกมรับค่อนข้างโอเคนะทั้ง2ทีมนะเกมรับโอเคนะครับไม่ได้แน่นมากแต่ว่า ก็ดีนะครับผม เลือกตัวค่อนข้างยืดหยุ่นนะทั้ง2ทีมนะครับเดี๋ยวมาดู gameplay นะว่าใครเจ๋งว่าใครนะ ตอนนี้จีโนไซด์นำไปก่อน1เกมนะครับเกมนี้ถ้าชนะอีกก็เข้ารอบไปเลยนะ จำบอลได้อยู่ดีนะโจ๊กใส่ไข่นะ เลไปเปิดไปก่อน2แต้มมาขออนุญาตเช็ครูนะครับ โอเคไม่มีใครใส่รูนะถูกต้องนะครับผม เดลตะชูดเฮ้ย ได้ว่ะเหมือนจะไม่โล่งนะลูกแบบนี้พี่ไม่กล้าชูดนะครับอันนี้เขาชูดโล่งเฉยเลย พี่จะปั้นตัวไหนต่อครับเดี๋ยวรอเซนโด2เข้าก่อนนะว่าโอเคไหมถ้า skill มันคล้ายๆลูกว่าอะไรประมาณนี้นะพี่ก็อาจจะไม่เล่นนะครับอาจจะไปรอปั้นคิโยตะกับอาคางิ
ナイスパス。
แล้วก็ฟุกุดะ advance นะครับพวกตัว dunk ทั้งหลายได้นะ มาเล่นตัวยิงแล้วรู้สึกไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับเล่นตัว dunk โดนตบใต้แป้นอย่างมันไป ฟุกุดะว่ายังไงครับส่งเรียวตะชาบูแล้วเฮ้ยหลอก3แล้วส่งโคตรโลกโอ้โหดวง แล้ว dunk หลอกส่งไปนะภาพซูมแบบเมื่อกี้ แสกหน้าไปเด้
もっと
8-2 นะว่ายังไงครับผมจีโนไซด์ฮัลโหล
もっと褒めてくれ。
นำ โดนนำไป6แต้มเนี่ยแล้วตกแบบนี้นะครับเอาโอเคได้อยู่ในกวีเซฟมาได้นะครับผม
上等だ。
แล้วจะ combo กันยังไงลิงกับลูกว่า2แล้วไม่ลงแล้วนะครับอ้าวแล้วดวงไม่ดีทั้งคู่นะ
決めてやる。
ไม่ลงก็เอาใหม่ <laughs> ไม่ลงก็เอาใหม่ก็ไม่ลงอ่ะทำไมจะเลกี่ครั้งก็ไม่ลงอ่ะอะไร layup ไม่ลงอีก เลี้ยวต่างก็เลไม่ลงอ่ะยังไงเลลงไหม ไม่ <laughs> ยังไงโอ้โหไม่มีใคร layup ลงได้นะผม
てめえ。
โอ้โหแล้วเลี้ยวตา steal มาช็อต steal มาช็อตนี้นะแล้วยิงกันเลยยิงไม่ลงอ่ะ
どうだ見たか。
เอายังไงเมื่อไหร่จะยิงกันลงวะไม่
どうだ見たか。ナイスパス。
ห่วงบักห่วงบักว่ะไม่มีใครสามารถทำแต้มได้นะครับตอนนี้นะห่วงมหาอุดกระชากไปโดนบล็อกลูกนี้มี
全国ナンバーワン。
stack ด้วยนะน่าจะลงนะผมแต่โดนบล็อกไปนะครับเอาไง layup ไปคนใจถึงเขาทำการแบบเนี้ยอ่ะลงแล้วนะ โอเคลงแล้วนะ10-2โอ้โหห่วงเล็กหรือเปล่าแล้วโดนตบเลยครับสับสองก็โดนในจุนมาเข้มว่ะจังหวะนี้โจ๊กใส่ไข่นะ
まぐれがあるか。
โอ้โห
勝つ。絶対勝つんだ。
เพื่อนเซฟไว้ได้นะครับ10-4นะยังทันนะเหลือเวลาอีก2นาทีนะผม ตาม6แต้มจีโนไซด์ แล้ว rebound ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพื่อน rebound ได้นะครับ ส่งไปฟุกุดะ layup ไปไม่ลงอีกโกด เซนโด2ตัว dunk เลยพี่เดี๋ยวรอดู skill แล้วกันอย่างลูกว่ามันก็มีท่า dunk แถมมีแบบโดนบล็อกแล้วส่งบอลด้วยนะไม่ค่อยติดเลย
まぐれがあるか。
จ้วงไปเด้12-6นะครับจังหวะนี้ ส่งฟุกุดะส่งเรียวตะนะครับผม ส่งฟุกุดะว่ายังไงเรียวตะ นำอยู่เยอะไม่ต้องรีบแล้วเซตบอลกันไปก่อนนะครับ ถูกต้องแล้วแบบนี้นะข้างเขาไม่มีตัวตัดบอลนะ
もっと
แล้วยิงแสกหน้าลง 14-6 นะครับผมเอาวะแล้วเจอเล่นแผนนะเล่นช้านะจังหวะนี้จีโอไซจะแก้เกมยังไงนะครับแต่เกมนี้ยังแพ้ได้นี่ไงโอ้โหขาดเลยว่ะจูน
もっと褒めてくれ。容赦するなよ。
โจ๊กใส่ไข่ว่ะเกมนี้มาเข้มๆเลย
ナイスパス。
เอายังไงขอบอลเน่เป็นไงเลี้ยงบอลนานได้เรียวตะโชว์ skill
ナイスパス。
เรียวตะไม่กล้าเอ้ย steal แล้วเรียวตะเลือก steal แล้วครับผม ส่งใช้เวลาจนคุ้มอ่ะ
勝負してやるよ。うん。
โอ้โหเกมนี้ถ้าพลิกกลับมาชนะได้ถือว่าสุดจัดอะจีโนไซด์จริงๆตามอยู่10แต้มเหลือเวลา1นาทีนะครับ
もっと褒めてくれ。
เอาว่ะเขาไม่ยอมแพ้ว่ะ โจ๊กใส่ไข่เอาจัดอะเกมเนี้ย
勝つ。絶対勝つんだ。
16-8นะครับ จีโนไซด์ตาม8แต้มเลยอะโคตรเยอะอะ บอกแล้วว่าทีมนี้เขาทีเด็ดนะครับผม เจอเรียวตาทีเด็ดนะครับผมเป็นไงอ่านเกมด้วยทำเกมด้วยนะครับ
恐ろしいやつ。
แล้วคิโยตาม้วนไปจังหวะนี้ layup 1ไป
どうだ、見たか。
18-8นะครับทีมนี้ทีมเวิร์กดีนะจูนเขาก็เข้มใต้แป้นนะครับฟุกุดะก็แยกไปดีนะครับผมส่วนเรียวตาก็หาช่องดีนะ
絶対勝つ。
เล่นนอกเล่นในได้นะครับ
どうだ、見たか。
แล้วเขายิงไม่ลงเฉยเลยอ้าว <laughs> อะไรวะเกมนี้ยิงกันไม่ลงเลยนะครับแล้วดังก็โดนไปเลยครับแล้วเลียวตาไปไม่ทันนะซากุพุ่งเก็บบอลนะครับเล่นยังไงก็ได้นะตาเกมนำเยอะนะครับผม
どうだ、見たか。
จีโนไซด์ตามเยอะนะต้องรีบเล่นนะ8แต้ม18วิเอาอะไรไปทัน
なめんなよ。
เจโด2วับดัง จัดไปดิตบลูกว่าดังถ้าเป็น skill ลูกว่าเองกดไวหน่อยครับ
リバウンド桜木。
แล้วก็กดทิศทางให้ตรงนะแล้วแต่ตัวละครว่าเราตบไกลขนาดไหนนะครับผม
まぐれがあるかなめんなよ。
ต้องดูตัวละครที่เราเล่นนะครับยืนใต้ห่วงไหมก็ถ้าเราเล่นเซนเตอร์ก็สามารถยืนใต้ห่วงได้นะครับตบไกลอยู่แล้วนะ เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้เสมอกัน1-1เกมนะครับบอกแล้วทีม PZP ทีเด็ด เป็นไงล่ะโจ๊กใส่ไข่มาวะ MVP นะครับโจ๊กใส่ไข่ rebound ไป8ครั้ง8ครั้งอะบล็อกไป4ครั้งด้วยอะ assist 5นะครับผมโอ้โห สุดจ้า จังหวะนี้จีโนไซด์ได้ SVP ไปนะครับคนที่ครองตลอดไม่ SVP ก็ MVP ตลอดนะครับผมเล่นได้12แต้มนะครับทำไป12แต้มนะครับ rebound ไป1ครั้งเล่นได้ 12.7 นะครับผมจัดไป อ่ะมาได้ดูเกม3กันนะครับวันนี้เดือดเดือดมากๆนะเกม3กันรัวๆนะครับไม่มีใครยอมใครนะวันนี้นะ เจอนักแข่งโปรลีกก็ไม่ยอมนะครับจังหวะนี้ SG โนโยนชนะครับผม ทีมผม no teamwork จะไปมีทีมเวิร์กได้ไงโอ๊ตทีมไม่ซ้อมอ่ะ ทีมไม่ซ้อมไม่คุยแผนกัน สวย เฮ้ย SG โนโยนเขาเป็นผู้ชายใจใจ สวยไม่ได้นะ แล้วกดหนึ่งกันแล้วนะครับ เครื่องติดกันหรือเปล่า ถอดรูน ต้องเตือนถอดรูนทุกครั้งนะ เพราะเป็นรายการแข่งที่แบบว่าใส่รูนไม่ได้นะ มันจะแปลกกว่าที่อื่นนะ บางคนก็ใส่รูนเข้าไปก็ไม่เป็นไรเอาใหม่นะ โอเคอะครับ พร้อมแล้วนะครับ ไปลุย เกมนี้นะครับผม ใครแพ้ตกรอบนะ เสมอกัน1-1เกมอยู่นะครับ ผมคุยกันตั้ง 4-5 ครับสมควรแล้วที่ตกรอบอ่ะ จังหวะนี้จีโนไซด์ first pick ไม่ต้องคิดมากนะ ลูคาว่า2แน่นอนนะ แต่ข้างเขาไม่มีลูคาว่า2นะครับ จีโนไซด์อาจจะเสี่ยงให้คนอื่นก่อนนะ โอเค ให้เนโกบีมาก่อนนะครับ คิโยตะนะ โจ๊กใส่ไข่ว่ายังไง น่าจะหยิบเรียวตะปะ โอเค พีถ้าจีหยิบเรียวตะมาแล้วนะครับ โจ๊กใส่ไข่จะเอาอะไร จุนอีกหรือเปล่า ให้ฟุกุดะก่อนนะครับ โอเคครับไม่แย่ง center กันอยู่แล้วนะครับ เอาละตานี้ไม่เอาลูคว่านะครับ จีโนไซด์หยิบเป็นฮานาแว่นแตกนะครับ จริงๆฮานาแว่นแตก ดีกว่านะ คิดว่านะเขาเล่นดีนะฮานาแว่นแตกนะ จีโนไซด์เล่นโหดเลยนะครับ ฮาขอละเล่นเซนโดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะ ฟุกุดะมิยางิจุนหรือเปล่า เมื่อกี้ทำเล่นจุนไว้ได้ดีมากๆนะครับ โอเคหยิบเป็นจุนมานะ มันเข้ามืออยู่ก็หยิบมาถูกต้องแล้วนะครับ พี่ลองทำคลิปรุ่นปฏิหารปะทะรุ่นปฏิหาร ตอนนี้คลิปแค่คลิปทัวร์นาเมนต์พี่ยังแทบไม่ไหว อ้าวแล้วแกล้งหนึ่งเลยว่ะจีโนไซด์นะครับผม ที่1เซิร์ฟซีนะจัดไปนะตานี้แพ้ไม่ได้แล้วนะครับหยิบไม้ตาย หยิบไม้ตายมาเลยนะครับ แกร่งหนึ่งจัดไปนะครับผม ตานี้แพ้ไม่ได้นะมันต้องเอาจริงอ่ะ จัดไปเอาแค่ยศมาข่มอย่างเดียวก็เสียขวัญแล้วเจอแกร่งหนึ่งเซิร์ฟซีนะฮานาแว่นแตกนะ โอ้โห แล้วเขาจะเสียขวัญกันหรือเปล่านะโจ๊กใส่ไข่ PZP ว่ายังไง จัมบอลไปแล้วไม่จัมบอลด้วยนะครับจีโนไซด์ ทำไมถึงไม่จัมบอลขออนุญาตเช็ครุน
一本じっくり。
ナイスプレーだ。
น่าจะแหลกนะครับโอ้เสียดายแล้วบล็อกไปได้นะครับจีโนไซด์เก็บบอลมาได้แล้วโดนบล็อกจุนเอาเรื่องว่ะแล้วจุนบล็อกเสร็จเก็บบอลเองด้วยว่ะของจริง
参ったな。
ส่งเลียวตานะครับเลียวตายังไงหลอกหนึ่งจังหวะส่งจุนจุนหลอกไม่มีใครหลงนะครับผมแล้วฟุกุดะโคตรจะโล่งนะ แล้วไม่ลงโล่งแต่ <laughs> โล่งแต่ไม่ลงแล้วดังไปเลยแล้วกัน
決めたぜ。
จัดไปได้นำไปก่อน 2-0 นะครับผม ทำแต้มกันยากจังเลียวตาบอกทำแต้มกันยากอะไรเนี่ยเปิดมาปุ๊บยิงเลยจบไป2เท่า เซนโดนะครับผมส่งคิโยตะคิโยตะคืนเซนโดไปนะครับ ส่งคิโยตะหลอกไปหนึ่งจังหวะแล้วก็ส่งวันแตกว่าไงเนี่ยจีโนไซด์เขาของจริงว่ะ อ้าว เสียงหายไปไหน ฮัลโหล ฮัลโหลเสียงหาย อ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เรามาพังทำลายความเหงา
ขอบคุณ 20 ดาวครับ
พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ผมต่ออีกกี่คู่หรอครับพี่ตั้ม
ต่อคู่นี้เลยครับผม ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ต่อเฮียทีม ต่อเฮียทีมนะเฮียทีมอยู่หรือเปล่า อ้าวทำไมเสียงเกมพี่หายวะ ไม่เป็นไรนะภาคแบบไม่มีเสียงก็ได้นะผมจังหวะนี้ว่ายังไงครับ เซนโดโล่งๆเน้นๆจัดไป8-6นะครับ สกู๊ปจะต่อคู่เฮียทีมไหมเฮียทีมอยู่ไหมเอ้ยเฮียทีมบอกพี่หน่อยเร็ว จะให้สกู๊ปก่อนหรือเฮียทีมจะเล่นก่อนครับ แล้วตบไปเลยนะครับผมจังหวะนี้คิโยตะ ส่งเซนโดนะครับเซนโดส่งแอร์เลฮุกส่งกลับคืนมานะเซนโดหลอกหนึ่งจังหวะหลอกอีกเฮ้ย ไม่ลงนะครับผมอ่ะแล้วจ้วงไปดิ บอกแล้วจีโนไซด์ตัวนี้เขาของดี เขาจริงนะครับอยู่ครับเฮียทีมจะรอต่อจากคู่สกู๊ปหรือจะแข่งเลยครับ แลกหมัดกันมันตานี้คือแพ้ไม่ได้นะใครแพ้ตกรอบนะครับผมจีโนไซด์จัดของจริงมาเลยวะ แล้วไม่ลงนะผมจังหวะนี้ <laughs> ไม่ลงอ่ะมันไม่ค่อยลงหรือไงห่วงมันเล็กเหรอ แล้วไม่ลงอีกแล้วดูดิโอ้โห โอเคจีโนไซด์นำอยู่4แต้มนะครับผมว่ายังไงครับทีม PZP นะ เจอแกล่งหนึ่งก็ไม่หวั่นนะแบบนี้นะตามแค่4แต้มไม่เยอะนะครับแล้วจูนจ้วงไป โอ้โหคว้าลมว่ะ จูนมือสั่นหรือเปล่าเห็นข้างเขาแกล่งหนึ่งนะ เมื่อกี้ยังตบกันยับยับอยู่เลยนะจูน เอาเลียวตะ กระชากส่งจูนดังโอ้โหเสียดาย ส่งสวยแล้วนะครับแต่จูนไม่กล้าดังแล้วตบไปแบบนี้แล้วเอาเสียหายเลยครับผมเขาเก็บบอลมาได้นะลิงจัมชูตไปไม่ลงจ้วงไปที่รีบาวไป5ลูกแล้วบอกแล้วจิโนไซด์ตรงนี้ของจริงนะครับ แล้วยังไงกระชากไปจูน layup ไปเลยแล้วกันแล้วไม่ลงโอ้ย เฮ้ยลูกแบบว่ามันต้องลงแล้วอ่ะตามเยอะนะครับแล้ว steal มาเลยแล้วกันเลียวตาบอกผมไม่กลัว จะแกร่งหนึ่งจะเป็นนักแข่งอะไรเลียวตาไม่กลัวอยู่แล้วนะครับผมยังไงครับ PZP เอาหน่อย แรงไม่ได้เยอะแต่ว่าโหด PZP นะเลียวตาเล่นอย่างโหด14-8นะครับผม ว่าไง เซนโด ส่งเคียวตะสับ2ไปก็โดนเลยครับจูนกลับมาแล้วนะครับผมแล้วอ้าวแล้วจีโนไซด์เก็บบอลได้นะ จูนไปเก็บบอลไม่ทันนะครับแล้ว1ไปดิ16-8นะครับ จีโนไซด์นำอยู่8แต้มนะครับผมจังหวะนี้เรียวตะต้องทำแต้มไวนะครับแต่ว่าไม่ได้นะจีโนไซด์เขาเข้มนะใต้แป้นนะตกไปดิ <laughs> ยึดบอลมาเลยวะจุนยึดบอลมาเลยวะ แล้วหลอกส่งจุนดังไปดิ ต้องจัดไปแล้วจูน16-10 6แต้มไม่เยอะนะได้อยู่นะครับผม แล้ว ulti มาจุน ulti เฮ้ยนอนเลยว่ะจีโนไซด์นอนเลยว่ะแล้วลิงตบแบบนี้นะตบจากข้างๆนะครับผมจังหวะเมื่อกี้เรียวตะคิดว่าโล่งแล้วนะครับผมแต่คิโยตะบอกไม่โล่งแอบอยู่ข้างหลัง แล้วจุน rebound save กลับมาได้นะครับเกมยังไม่จบนะครับผมจังหวะนี้แล้วจุนว่ายังไงครับเลี้ยงไปส่งคิโยตะไม่ลงหรือเปล่า เอาลงว่ะ16-12นะเอาว่ะคู่นี้เดือดเดือดเดือดว่ะโอ้ยังเอาเลยเจอจีโนไซด์นะหยิบตัวแกร่งหนึ่งมาไม่กลัวเลยนะ16-12แล้วตัดบอลไปแบบนี้บอกแล้วเดี๋ยวมีเกมพลิกนะครับผมแล้ว ulti ทำเกมไวไปเลยอ้าวแล้วตกไม่ได้นะครับผม มาแล้วนะครับ นำแค่2แต้มจีโนไซด์ว่ายังไงครับผมถ้าพลาดเสมอนะแล้วเกมเขาตามมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม เรียบร้อยเลยครับจีโนไซด์เก็บบอลได้อ่านเกมขาดแล้วสับ3ไปดิ24วินะครับผมตามอยู่4แต้มนะ PZP ว่ายังไงครับเดียวตะ จะเอายังไงครับผมต้องยิงแล้วต้องยิงเอ้ยลงว่าเอาว่า21วิเอาว่าบีบหัวใจมากๆนะช็อตนี้ยังไม่รู้ว่าใครจะชนะนะแล้วเซนโดมี ulti จุนว่ายังไงครับซุปเปอร์ฮีโร่มาตบมือให้จุนนะครับบล็อกไป7ครั้งเอาว่าแล้วเพื่อเสมอนะเหลือ16วินะครับเขาจะถ่วงเวลาทำแต้มหรือเปล่านะ ถ่วงเวลาทำแต้มหรือเปล่าแล้วใครจะทำแต้มนะแล้วฟุกุดะสับ1ไปถ่วงเวลาไม่ได้มันเสี่ยงเกินไปนะครับเหลือ7วินาทีนะครับถ้ากันอยู่ก็ต่อเวลานะครับถ้าโดน steal ก็อาจจะ พลิกชนะมาได้เลยนะครับสับ2แล้วไม่ลงแล้วจูนเอายังไงครับผมอ้าวต่อเวลาโคตรตึง ฮัลโหล นี่เจอจีโนไซด์นะเนี่ยโอ้โหทีม PZP แบบว่าผมไม่ยอมแพ้ กลับมาเสมอนะครับผมเกมนี้ใครแพ้ตกรอบอ่ะ โอ้โห หาขอละลูกพี่ทำได้ดีจอมานี้อาลิว่าไงช็อตนี้ลูกพี่ทำดีไหม20-18นะครับผมโคตรจะเดือดแล้วเรียวตะ ชาบูไป3ทีแล้วส่งจุนดังนะครับส่งคืนมาเรียวตะ layup ไปไม่เป็นไรนะครับอ่ะเป็นแล้วว่ะคิโยตะจำแซงจุนไป จำแสงจุนไปแล้วชาบู อ้าวไม่ลงเอาคิโยตะยืนเฉยๆแล้วได้บอลเซฟกลับมาได้นะครับแล้วสวยสกรีนสวยแล้วไม่ลงอยู่ดีนะครับดวงไม่ดีหรือเปล่าจีโนไซว่ายังไงครับผมลูกเมื่อกี้ถ้าลงนำ4แต้มนี่โอกาสชนะมาแล้วนะโอ้โหแล้วไม่ลงอยู่ดีอะเอาแล้วจีโนไซ rebound มาได้นะครับผมต่างคนต่างไม่ลงแล้วจุนอ้าวจุนชู2มือแบบนี้ขึ้นไปไม่ได้บอลเหรอนึกว่าได้นะ นำ4แต้มแล้วจีโนไซแล้วคิโยตะเอ้ยเรียวตะว่ายังไง แล้วสับ2ก็โดนตบโอ้โหแล้วเก็บบอลเรียบร้อยเลยนะครับผมลงไหม เอาลงด้วยว่ะจบเลยนะครับอย่างนี้จบเลยนะ6แต้ม16วินี่คือไม่ทันแน่นอนนะครับช็อตเกมพลิกมาแล้วนะ คือยิงกันไม่ลงเลยนะครับแล้วต้องชาบูแสกหน้าไปก่อนนะครับแล้วจูน rebound อ้าวแล้วอยู่กลางวง rebound ไม่ได้ครับจีโนไซส์ของจริงว่ะ rebound ไป8ครั้งนะครับผมจูนอยู่กลางวงยังไงก็น่าจะได้บอลนะเมื่อกี้แต่ไม่ได้อ่ะด้วยพลังแห่งแกร่งหนึ่ง กระโดดมาจากไกลๆเอาบอลไปเฉยเลย แล้ว steal มาจังหวะนี้ก็คือแบบ มันเล่นไม่ได้แล้วมันแพ้แล้วอะโอ้โหสูสีมากๆนะตบมือให้ทั้ง2ทีมนะครับผมทีมดีมากๆทั้ง2ทีมนะครับตบมือให้เลยนะครับ มันครับแมตช์นี้แมตช์นี้โคตรมันเลยจีโนไซเล่นไปได้อย่างท่วมท้นนะครับ 25.3 ได้ MVP ไปนะครับทำไป10แต้มนะ rebound ไป8ครั้งบล็อกไป6ครั้งนะ โอ้โห โคตรจะแบก โคตรจะแบก เก็บบอลไป5ด้วยอ่ะเป็นไงล่ะ แล้ว SVP ตกเป็นของโจ๊กใส่ไข่นะครับผมเมื่อกี้แบบ เล่นดีแล้วอ่ะคือขาดอีกนิดเดียวนะครับจะชนะอยู่แล้วนะครับเสียดายมากๆนะทำไป2แต้มนะครับผม rebound ไป5ครั้งนะบล็อกไป7ครั้งอ่ะโอ้โห เกมรับเดือดทั้งคู่เลยว่ะ assist ไป5นะเก็บบอลไป2ครั้งนะครับผม ตบมือให้ทั้ง2ทีมนะแมตช์นี้มันมากๆนะครับทีมจีโนไซด์เข้ารอบไปนะครับทีมต่อไปจะเป็นเฮียทีมนะครับ จุนทำดีมากนะหล่อเท่มากนะเมื่อกี้